เฮ้ย มาเล่นเกม Minecraft กันดีกว่า เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้อยู่ผม PATH นะครับผม เราจะมาวันนี้เรามาเล่นเกม The Minecraft วันนี้เราจะมาเอา ซุปเปอร์แมงป่องปะทะกับ แมงมุม ผมปรับเป็นโลกเรียบแล้วกันนะ เพื่อลดความแหลกเพราะไอ้พวกนี้แบบมันมีแรงการทำลายสูงมาก เอ้ย โอ๊ตหรือว่าอันนี้ดีกว่า นี่ เราจะมาใส่มดกันใส่มด แล้วก็ใส่ มดด้วย เจ้าเกลตันคิงไม่รู้จะใส่ไปทำไม โอเคสร้างโลกแล้วนะ เดี๋ยวก็ต้องรอสักพักหนึ่ง รอ โอเคมันโหลดแล้ว ของผมมันโหลดเร็วนะ โอ้ เดี๋ยว ผมรู้แล้วผมจะทำอะไรดี เฮ้ยเพื่อนเรามาอยู่ที่นี่ฉันว่าท้องฟ้ามันสวยแปลกๆแฮะ โอ้ฉันก็ว่าแบบนั้นแหละ ก็ไปลงมอดเทรเดอร์มาหรือเปล่า เปล่านะ ฉันก็ว่าแบบนั้นแหละ เฮ้ยทุกคนศัตรูยิงยิงทุกคนยิง ยิงอ้าวตายเลย ทุกคนศัตรู ยิงยิงยิง มา โอ้ผมต้องเอาน้ำมา ให้น้องสลามินเดอร์ก่อนดีกว่า ดูการเดียนสิมันจะรับไหวไหม ผู้ชมอาจจะไม่รู้ว่า การเดียนมันอะ เมื่อมันเห็น ไอ้พวกเนี้ยคือมันจะยิงเลเซอร์ใส่เลย ยิงแล้วยิงแล้ว ลองเสกสิมันจะรับไหวไหม ไอ้พวกการเดียน พวกการเดียน ไอ้พวกการเดียนไอ้พวกนี่มันจะรับไหวหรือเปล่า เสกไปไหนลองเสกมาเยอะๆดิ โทษนะซาลามินเดอร์ ขอโทษ เกมผมจะค้างหรือเปล่า เกมผมจะค้างหรือเปล่าแฮะ เดี๋ยวผมเสก strength ให้ก่อน ผมไม่ไหวแล้วพวกนี้ดิ strength แป๊บขอ strength แป๊บ เดี๋ยวขอยา strength แป๊บ strength เอ้ยไม่ใช่สิพูดมายังดีกว่านี้เยอะ เฮ้ย งั้นผมลองหาดีๆดีกว่าเดี๋ยวก็เจอ มาดูนะ แบบนี้ ปึ๊บ night vision เราไม่เอา จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ เจอเจอ เจอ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  regeneration เจอ เจอเจอ เจอ ไงเจอ strength ละ กินเลย ไม่ไหวกับไอ้พวกนี้ละ strength มา ไม่เห็นตายง่ายขึ้นเลยไป ฉันตีแรง โอเคมัน drop ฟองน้ำมานะครับ ไป ไป อ๋อมันต้องใช้มือเปล่าเหรอ เดี๋ยวผมต้อง เผื่อมันอาจจะมีของดีกว่านั้น Potion of Strength มันเพิ่ม damage 2เราเอาแบบนี้ว่า ไหน ผมกด Strength หน่อย โอเคพอละผมว่า เอาละ ถึงคราวที่ โอตีทีเดียวตายคราวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวสเต็ง7 damage เลย
อะไรได้กี่ damage ฮะ
เร่ง เยอะ สองทีตาย มานี่มาเนี่ย เอา หลบได้เหรอหลบได้เหรอกาเดียน ลองทดสอบบัวดิ ทีเดียว โอเค นอกเรื่องกันมามากพอแล้ว เราควรจะแบบเอา Wither Storm มา ก่อนอื่นเราต้อง Wither Storm แล้วให้อันนั้นเยอะๆเนี่ย Wither มาแล้ว ดูซิใครจะชนะ ระหว่างไอ้เจ้า ซุปเปอร์แมงป่อง ปะทะอับ นั้นเฮ้ยดูสีไฟมันโคตรสวยเลย ลองเสกอันนี้มาสิ อ้าวเฮ้ยตายเลย เสกมาเยอะๆดิ เราต้องให้สติงกับพวกนี้สักหน่อยแล้ว เราควรให้สติงกับไอ้พวกนี้ เอาละ ไหนเสกไว้เยอะดิ ดูสิมันจะ ขนาดวิเทอร์มันไม่ใช่แบบของจริงอ่ะเฮ้ย มันขยายตัวละ ไอ้ผมอยากให้มันแบบขยายใหญ่ๆมากๆอ่ะ นี่เราอีกเรากิน ตอนนี้แบบเสียงวิเทอร์มันแหลมมากอ่ะ แต่เวลาจัดการนายเพื่อน ดูสิผมจะ damage เท่าไหร่ถ้าผมกิน Potion of Strength Damage ก็ไม่เร็ว เอ้ยเร็วแล้ว ตามมาโอ้ โดน สถานะ wither โอ้ติดเป็นนาที ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอานมมาล้างสถานะ ผมจะเสกแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่า wither มันจะแบบ มันแบบ ขยายร่างจนแบบ ใจสุดๆอะ ก็ลองเสกแอปซาลาแมนเดอร์ กินตายหมดไอ้พวกแมงป่องที่ ซาลาแมนเดอร์มันจะต้องใกล้ตายสิ เอาทีเดียวตายของจริง ช่วยขยายร่างเร็วๆหน่อย ผมจะให้เบสล็อกมาแล้วกันมันจะได้ขยายร่าง เร็ว เอาไปกิน อ่ะได้เวลาเสกมันต่อไปละ เสียงมันเหมือนหมาเห่าเลย มันดูดเบสล็อกมา แมว โอเคมันดูดบล็อกมาไอเทมตรงนั้น
โอ้ตายยากแบบนี้
ปะ
ทำอะไรดีวะ
ไป ก็ได้ คือกับท่านผู้ชม ผมควรจะแบบ เสกไอ้พวกนี้มาเพิ่ม โอ้ดวงตาสวยมาก ดูสิมันโคตรสวยเลยพระจันทร์อะ โอเค เอาละครับท่านผู้ชมมีเสียงหรอก เสียงพวกนี้หมาเห่าหรือว่าแมงป่องฮะ ไอ้พวกนี้มันไล่ฆ่า skeleton หมดเลย ขอ wither มา อุ้ยมันกลายร่างแล้วมันกลายร่างแล้ว คราวนี้มันโหดแล้วครับท่านผู้ชม คนไหน vision สักขวดดิ เปลี่ยนตอนเช้าดีกว่า Weather clear โอ้เปลี่ยนไม่ได้ อันนี้นี่มันสุดยอดบอสจริงๆอ้าว มันฆ่าตายหมดแล้ว โอเคงั้นเราขอ Wither สักตัวแล้วกันมาช่วยลูกพี่ของมัน เดี๋ยวลองใส่ Wither มาเยอะๆดิ Wither ปะทะกับ Wither Storm นะ รับ โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย มาโอ้ เสกมาเยอะๆดิ โอ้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 แหลกแหลก แหลกแหลก โอเค โอ้ย ค้างอีกแล้ว เอฟ ไม่น่าโหลด mod มาเลย ทั้งเฉด ดูสิทั้ง shader อุ้ยซอมบี้ซอมบี้ถูกโอ้ย skeleton skeleton เราสร้าง Wither มาเยอะๆเลย เฮ้ย Wither เฮ้ย skeleton เดี๋ยวถ้าไปเสกใน Nether นี่วุ่นวายแน่ผมบอกเลย โอ้ยมันพาหัวหมูหายหมด ขนาด Wither เองก็ยังไม่เว้นเลยเพื่อน ขนาด Wither เองก็ยังไม่เว้นเลยเพื่อน เฮ้ย Wither Storm หัวโตนะผู้ชม Wither Storm แบบหัวโต Wither ตายหมดเลย มันฆ่า Wither ฉันตายหมด ดูสิดูมันดูมันโอ้ย ดู Wither Wither ไม่นะ ทิ้งเกาะ ไอ้ Wither พวกนี้นี่ ขึ้นมา ขึ้นมา Wither พวกนี้นี่มันโง่จริงแบบไม่ยอมขึ้นอ่ะโอ้ย โอ้ย Wither ตัวหนึ่งขึ้นเกาะแล้วแต่ฉันช่วยไม่ได้เพื่อนแกไม่ยอมขึ้นนะ Wither ฉันช่วยไม่ได้ฉันช่วยไม่ได้ แม้แต่ bedrock ก็ยังเอา Wither ตองไม่อยู่โอ้ยมันผ่าหนักมากครับท่านผู้ชม เราเสก Wither มากี่ตัวดี หนึ่ง มาเป็นแถวเลย แบบมันแบบไม่ชอบใครสักคนเลยแบบ เห็นใครไม่ได้เลยอะ Wither ตัวนึง ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้เอาละ ไม่ผ่าน โอเค เอาละ เสียงพ่อผมครับท่านผู้ชม โอเค แม้แต่มีงูก็ยังเอาไม่อยู่ครับท่านผู้ชม เกินและ Wither Storm ไม่น่าปลุกมันมาเลย ไม่เป็นไรเรามี strength แบบผมไปเห็นพี่ปาร์กอะแบบตี Ender Dragon 2 ทีเลือดหมดหลอดเลย ผมน่าเอามันไปปะทะกับ Ender Dragon แฮะ Ender Dragon แค่หนึ่งตัวเอาไม่ไหวหรอก ผมโหลด Wither Storm แบบนี้นะ Wither Storm โต แบบหัวโต แบบสงสัย Wither Storm ตัวนี้มันไม่ชอบ Wither Storm แบบนั้นนะมันชอบแบบ หัวโต มันทำแบบนี้ทีเดียว soul sand ติดไฟเลย ขอ potion speed หน่อย potion โอ้ อันนี้โคตรเร็ว เอา speed มาแล้วเฮ้ย กิน โอเค เร็วมาก เร็วมาก แต่ไอ้พวกที่ผมทำมาแบบมันทลายหมดอะ ทำไมผมไม่พิมพ์คำสั่งว่า kill wither storm แล้วท่านผู้ชม ไม่ถึงกับขนาดนั้นเลย และ ไปตรงนู้น วิ่งเร็ว ม้าไม่เหลือ ม้า ถ้าผมนึกสภาพสิถ้าผมปรับเป็นโหมด Survival อ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นซอมบี้ที่แบบไม่ใช่ใส่ชุดเกราะคือแบบตายหมด Potion Speed ใส่ soul sand ไปเรื่อยๆ แล้วต้องขยันหมั่นเพียร แบบ soul sand เยอะขนาดนี้แบบ Wither Storm มันต้องเอาไม่อยู่อะ ผมบอกเลย โอเคคลิปนี้ยาวนะครับผมโอเค มันผ่าแล้วอ่ะ Wither Storm เขายายิง โอ้มันพัง bedrock พังเลยเหรอ โอ้ย โหดเกินไปแล้วนะ Wither Storm ขนาดไอ้พวกแมงมุมมันเอาไม่อยู่เลยไอ้พวกแมงมุมหรือบอม ชาวเผ่าแมงป่องนะ มันเอาไม่อยู่อะ บอกกี่ครั้งแล้วไงว่าอย่ามาทำ ตอม เข้าใจ โอเคเจ็ดเจ็ด เจ็ด เจ็ด เจ็ดโอเค เธอตอม อุ้ยมันในวิชั่นใกล้หมด Potion Speed โอเค วางหัว Wither Skeleton ต่อไป หัวแบบหันคนละข้างกันแบบสร้างได้นะ Wither มันสร้างได้แบบ หัว Wither มันหัวอิสระแบบ หัวมันอิสระต่อกันแบบมันหันได้360องศาเลยไม่เหมือนนกคู่กับแบบหันได้50องศานี่350องศา Wither อย่าเพิ่งระเบิด โอ้ Wither เยอะขนาดนี้ผมว่ามัน lag มากแล้วแหละ โอเคสร้างมาเยอะๆ Wither เยอะไปเหรอ ใน Bedrock มันจำกัดนะไม่แบบมันไม่จำกัดเลยว่าแบบจะปลุก Wither กี่ตัวนะ โอ๊ยเกมผมเริ่ม lag ละ เอา Wither ตายหมดเลย Wither ลูกเอ๋ยหายไปไหน หมดอีกโอ้มันมาสวบไอ้ตัวเจ้าตัวนี้อยู่ Wither ตัวหนึ่งอุ้ย ทู เล่นวิ่งไปอยู่ตรงนี้กันหมด จะไม่ตายได้ไงล่ะ Wither ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบน ผมใช้เชือกลาก Wither ไม่ได้ เอ็งมาอยู่กันกองอะไรข้างล่างนะ Wither เอ็งก็ตาย นะ Wither เอ็งมากองอะไรกันข้างล่าง ขึ้นไปข้างบน ผลสรุปคือ Wither Storm ชนะนะครับโอ้ยเครื่องผม lag มาก เอาละสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ